สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าแว่นตาที่ไม่ใช่แค่แว่นตาอีกต่อไปนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ Intelligent Bluetooth Sunglasses BT-G02 จาก d-power ค่ะ ที่เป็นทั้งแว่นตากันแดดและมีลำโพงและไมโครโฟนในตัวด้วยนะคะ หมดปัญหาการพกหูฟังแบบสายรุงรัง หรือหูฟังบลูทูธไร้สายที่ทำตกหายอยู่เป็นประจำเลยนะทุกคน เพราะว่าพกแว่นอันนี้อันเดียวใช่ไหมคะ ก็คือจบ สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 5 ชั่วโมงเลย เดี๋ยวเราไปดูของในกล่องกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง นี่ค่ะ ในกล่องเขาก็จะมีคู่มือการใช้งานนะคะ ผ้าเช็ดเลนส์สายชาร์จ แล้วก็เป็นแว่นตาตัวนี้เองค่ะ สายชาร์จนะคะ เขาก็จะเป็นแบบ magnetic นะคะทุกคน เป็นแม่เหล็กแบบนี้เลย วิธีการชาร์จนะคะก็คือตัวชาร์จเขาจะอยู่ที่ข้างขาแว่นค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย แล้วเราก็เอาสายนะคะมาแปะไว้อย่างนี้ สามารถชาร์จได้กับ power bank นะคะ power bank โน้ตบุ๊ก หรือว่าชาร์จกับคอมก็ชาร์จได้เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะขึ้นไฟสีแดงข้างแว่นนะคะทุกคน เห็นไหมว่า นี่ก็จะขึ้นไฟแบบนี้เลยค่ะ ในกล่องเขาก็จะมีมาให้แบบนี้ทุกๆกล่องเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ วิธีการใช้งาน BT-G02 นี้นะคะ ก็เริ่มจากการเปิดสวิตช์เขาก่อนเลยค่ะทุกคน ก็นี่ค่ะ เขาจะมีปุ่มด้านข้างนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ เขาสามารถเปิดพร้อมกันได้แล้วก็เปิดแยกได้นะ เดี๋ยวเราจะกดค้างไว้จนกว่าจะได้ยินว่า power on นะคะทุกคน เดี๋ยวกดกันเลยค่ะ ท่านนี้เราก็เปิดแล้วนะคะ ทุกคน ก็สังเกตได้ที่ไฟกระพริบทั้งสองด้านนะคะ แล้วเราก็นำอุปกรณ์ที่จะใช้เชื่อมต่อนะคะ เปิดบลูทูธเลยค่ะ หาอุปกรณ์ชื่อ BT-G02 นี้นะคะ แล้วก็กดเชื่อมไปเลยค่ะ เท่านี้เราก็ใช้งานได้เลยค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะลองเปิดเพลงให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนเขาก็จะมีเสียงออกมาอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าเจ้าแว่นตาบลูทูธอันนี้นะคะ เป็นระบบสเตอริโอระบบเปิดนะคะ หรือว่า Stereo Open Air Audio นะคะ ถ้าไม่สามารถรับเสียงได้แบบเปิดโล่งกันไปเลยค่ะทุกคน ฟังก์ชันของมันนะคะ ก็คือถ้ากด 1 ครั้งจะเป็นการหยุดเพลงเล่นเพลงแล้วก็รับสายค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะกด 1 ครั้งให้ดูนะ เพลงก็จะเงียบไปเลยค่ะ กดอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่เพลงก็เล่นต่อเหมือนเดิมเลย แล้วก็ถ้ากด 2 ครั้งนะคะ จะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ ถ้ากดฝั่งซ้ายจะเป็นการเพิ่มเสียงนะคะ แต่ว่าถ้ากดด้านขวาจะเป็นการลดเสียงค่ะทุกคน กดได้อย่างนี้เลย ทุกคนเห็นแถบเสียงไหมคะ แล้วก็การกด 3 ครั้งนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนเพลงนั่นเองค่ะ นี่เลย ก็จะไปข้างหน้าไปกลับไปข้างหลังนะคะทุกคน บอกเลยว่าฟังเพลงเพลินสุดๆไปเลยนะคะทุกคน ถ้าเรากด1ครั้งยาวนะคะ ก็จะเป็นการปิดเครื่องนั่นเองค่ะทุกคน ก็แบบนี้เลย นี่ค่ะ ก็เท่ากับว่าเราปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ เพียงเท่านี้ก็สามารถทำกิจกรรมได้หลาย ๆ อย่างนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นการขับขี่หรือว่าการออกกำลังกายนะคะ ก็สามารถใช้งานเจ้า BT-G02 ได้เลยค่ะ
Wow!
ใครที่สนใจเจ้าแว่น Intelligent Bluetooth Sunglasses BT-G02 นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ d-power ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย